สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะครับก็เตรียมจัดส่งครับ แต่มีความพิเศษอยู่ตัวหนึ่งคือที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยเป็นไอเดีย สำหรับพี่ๆหลายท่านว่า อันนี้คือลูกค้าออกแบบนะครับ ต้องการกล่องขนาด 105 แอมป์นะครับ กล่องตัวนี้เป็น 105 แอมป์นะทีแรกอะ แต่ผมเอาแบต 60 แอมป์ใส่ ซึ่งมันเล็กกว่า ความต้องการลูกค้าคือว่าอยากได้ ช่องแจ็ค DC สำหรับเสียบหลอดไฟเนี่ย 4 ช่อง มีหน้าจอบอกแบต ด้านหน้าก็จะมี ช่องคีบ แดงดำ1คู่มีปิดเปิด ข้างๆก็จะเป็น ช่องชาร์จไฟบ้านก็แบตเตอรี่แบบแจ็คคอม มีช่อง USB Fast Charge เป็นระบบสัมผัสนะครับ สองช่อง แล้วก็เป็นช่องเหมือนในรถยนต์2ช่องนะครับผม แต่คือตัวเนี้ยลูกค้าเขาเป็นคนออกแบบให้ต้องการแบบนี้แบบนี้คือคอนเซปต์ของลูกค้าคือว่า ต้องการเครื่องชาร์จใส่ในกล่องให้ได้ เพราะถ้าเป็นกล่อง 60 แอมป์ของผมเนี่ย ซึ่งมันส่วนใหญ่มันจะใส่เครื่องชาร์จไม่ได้ เพราะกล่องมันจะเล็กแค่นี้ประมาณครึ่งนึงเอง แต่นี่ลูกค้าคือยังไงก็ทำไม่ได้ ต้องเอา เครื่องชาร์จไฟบ้านใส่ลงไปให้ได้ ราคา ไม่ต้องพูดถึง ต้องทำให้ได้ เราก็ทำให้ได้ครับ อะไรที่เป็นความจริงได้เราก็ทำได้ เพราะบางทีก็ บางลูกค้าบางคนอาจจะเฮ้ยมันนู่นนี่นั่นต้องเพิ่มช่องเหมือนอย่างเงี้ย พื้นที่ในการใส่ช่องเนี่ยมันเต็มแล้ว จะมาเจาะตรงเพิ่มตรงนี้ก็ไม่ได้ จะมาใส่ช่องอีกก็ไม่ได้ อันนี้คือความที่มันเป็นจริงที่เอ้ยมันช่องมันสามารถวางได้แบบนี้นะ ลูกค้า happy คนทำทำได้ก็คือจบ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น 60 แอมป์นะครับผมก็แต่คือจะเป็นเรียงแบนนะ 1 ก้อน 2 ก้อน 3 ก้อน 4 ก้อน จะเป็น 4 ก้อนแต่เรียงแบน เพราะส่วนมากถ้าเป็นแบต60 แอมป์ผมเนี่ย ผมจะเรียงลักษณะแบบกล่องนี้ จะเรียง 4 แบบนี้ ตัวนี้ส่งชลบุรี อันนี้ก่อนจะออกไปส่งก็เลยมาอัดคลิปนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าก็ ต้องการกล่องบางใส่เครื่องชาร์จไฟบ้านได้ พอจะเก็บหลอดไฟได้ อันนี้เราก็ทำให้เขาไป มันก็เก็บได้ครับ ตามคอนเซปต์เขาเลย ช่องหลอดไฟต้องมี 4 ช่องตามลูกค้าต้องการทำได้ครับผม ตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับ พอเรามีแบบแล้วเราก็ตัวต่อไปก็จะ ผลิตง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว 2 ตัวนี้คล้ายๆกันนะ ตัวนี้ จะเป็นปลั๊ก3ตา เหมือนกัน จะเป็นมีระบบ AC DC แต่ตัวเนี้ย 105 แอมป์แบตจะใหญ่ ตัวเนี้ย 60 แอมป์ไอตัวนี้ก็ 60 แอมป์ DC อย่างเดียว อันนี้ก็คือมา เอามาให้ดูนะครับ แนวทางของลูกค้าว่าเผื่อลูกค้า ท่านต่อไปอยากได้แบบนี้ โอเค เราจะได้ ทำให้ง่ายๆ เพราะใบแรกเนี่ยมันจะคิดเยอะหน่อย ประกอบแบตอย่างนี้วางได้ไหม ใส่ BMS ตรงนี้ปิดมาแล้วติดไหม อะไรอย่างเงี้ย ประกอบแบตตรง เอาปิดฝาไม่ได้ ต้องประกอบนอน ประกอบนอนใส่ BMS ไว้ตรงนี้ ฝาปิดมาติดไหมอะไรไหมอ๋อมองไม่ติดเอาได้ ฟองน้ำกันกระแทกต้องลองแบบไหนไม่ให้แบตเลื่อน การวางสายไฟ ทั้งหลายแหล่เนี่ย วางยังไงให้มันสวยให้มันดูเนียนตา เพราะลูกค้ากำชับว่าขอเนียนๆต้องมีฟิวส์เบรกเกอร์ มี เก็บสายไฟให้ด้วย พร้อมฟองน้ำกันกระแทกทั้งกล่อง โอเคครับ เราก็เลยมาจัดให้ แล้วเราก็จะได้แบบเพิ่มด้วย สำหรับ กล่องต่อไปครับผม ตัวนี้เครื่องชาร์จเราก็เก็บไว้นี่ ปิดฝาได้ปกติ เป็นแบบทรงกระเป๋านะครับ กระเป๋า
คิดบวกบ้างก็ดีนะคะ ฟ้ามีตาเสาร์นี้
น้ำหนักกล่องก็อยู่ประมาณ 5-6 โลนะครับ ตัวนี้ 60 แต่ตัวเนี้ยกล่องตัวเนี้ยใส่ปกติที่เคยทำคลิปก็คือจะใส่แบต 105 แอมป์ แต่ลูกค้าบอกต้องการกล่อง 105 แอมป์แต่มาใส่แบต 60 แอมป์ เพื่อให้พื้นที่เหลือเราจะได้ใส่ของได้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ มีเจ้าของทุกชุดนะครับ สั่งสินค้าล่วงหน้านะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เพราะช่วงนี้เหมือนมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวพฤศจิกาแล้วครับ ปี 2021 นะครับ ก็ สั่งล่วงหน้านะครับทำตามคิวครับผม อันนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าทุกท่านแล้ว สนใจก็ Facebook นะครับ จะชื่อรุ่งเรืองทรัพย์บุญส่ง Facebook Page ก็จะชื่อกล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp DIY ID Line นะครับ 0972387168 นะครับ ทั้งโทรทั้ง ID Line เลขเดียวกันเลยนะครับผม สนใจก็ทักกันมานะครับ